ค่ะวันนี้ แม่ก็จะลองสั่งเสื้อผ้ามาขายดูนะคะ วันนี้เพิ่งได้รับของนะ ก็ตอนนี้ก็ของมาถึงเรียบร้อยแล้วก็ลอง มาตรวจเช็คผ้า มา นับ จำนวนว่าได้ครบตามที่สั่งไหม มาดูด้วยกันเลยค่ะ ว่าผ้าที่สั่งแบบยังไม่เคยเอฟเพจนี้ จะเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เอฟมาจากเพจที่เขาขายแบบ ราคาสูง นี่แม่ก็สั่งตัวนี้น่าจะเป็นกางเกงขาสั้นผ้านิ่มค่ะ ตัวนี้ราคาแบบเบาๆค่ะ ตัวนี้นี่ประมาณ ต้นทุนน่าจะประมาณสิบบาทค่ะ หลากสีค่ะ ใส่สั่งมาไว้ใส่นอนค่ะสบายมากเลย ตอนนี้แม่ก็กำลังเช็ครายการอยู่ว่าได้ของครบตามจำนวนที่สั่งออเดอร์ไปไหม จะมีเสื้อกล้ามด้วยเนี่ยเสื้อกล้ามเด็ก เสื้อกล้ามเด็กตัวนี้ก็ถูก ค่อนข้างหลายรายการค่ะ นั่งเช็คเกือบชั่วโมงเนี่ย เช็คไปเช็คมาก็งง กลัวไม่ตรงอันนี้จะเป็นชุดเซ็ตค่ะ ชุดเซ็ตเสื้อกางเกง ของร้านเนี้ยมันเป็นผ้ามือหนึ่งหมดเลยนะคะแต่ว่าบางรายการมันก็ไม่มีป้ายมันไม่ใช่งานป้ายอะค่ะแต่มันน่าจะเป็นงานเหมา งานเหมาแบบเคลียร์สต็อกเคลียร์โกดังแบบเนี้ยค่ะมันก็เลยจะได้ราคาค่อนข้าง ถูก แม่ค้าก็ลองเริ่มต้นจาก รับสินค้าที่มันต้นทุนต่ำก่อน เพราะว่าเรายังไม่มีลูกค้าประจำ ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ที่รับมามันจะขายได้หรือเปล่า ก็ต้องลองดูเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำแล้วแบบ เขาก็ทำได้อะมันก็สนุกดี ทำไปเรื่อยๆช่องก็อาจจะค่อยๆโตค่อยๆโต อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเผื่อวันหนึ่งอาจจะไม่ต้องทำงานประจำแล้วก็ได้ไปรับผ้ามาขายไลฟ์สดขายอยู่ที่บ้านได้อยู่กับลูกด้วยอันเนี้ยค่อนข้างอิสระ สบายเลย ส่วนใหญ่แม่แม่ค้าจะสั่ง ที่เป็นชุดเซ็ตค่ะเซ็ตกางเกงขาสั้นกับเซ็ตกางเกงขายาว ซึ่งมันแบบใส่ไปแล้วมันก็น่ารักดีก็เลยลองสั่งมา อันนี้ก็ไล่เช็ครายการอยู่เช็คไปเช็คมาก็งงค่ะเช็คเองงงเองค่ะ มันก็จะมีบางชิ้นที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ แต่มันเป็นผ้า ผ้ามือหนึ่งนั่นแหละ แต่เหมือนกับว่ามันอาจจะ ค้างสต็อกนานเกินไป บางตัวมันก็แบบ ซีดๆอะค่ะ ซีดๆแบบ อันไหนซีดๆเราก็อาจจะแบบขาย ขายราคาต่ำกว่าทุน เพราะว่าแม่ค้าไม่อยากแบบว่าขายไปแล้วแบบลูกค้าได้ของไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าเขาได้ของไม่ดี เขาก็จะซื้อเราแค่ครั้งเดียว บางตัวก็มาแบบ ยับยุยี่มาเลยค่ะ อยู่ ใส่ในถุงนะ แต่ก็ยับ ยับแบบ อื้อหือ บางตัวแม่ค้าก็ต้องมารีด รีดให้มันแบบน่าดูก่อน ก่อนที่จะขาย ไม่งั้นมันก็ไม่ ไม่น่าซื้อ แต่ว่ามันเป็นมือหนึ่งทุกชิ้นนะคะ อันนี้รับประกัน ราคาถูกค่ะ ต่อให้ซื้อไปแล้วแบบอาจจะไม่ถูกใจเนื้อผ้าหรือลายหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าราคามันคือมันเบาๆกระเป๋ามากเลยค่ะ เอฟไปใส่แบบเล่นๆได้ค่ะ แบบไม่ต้องเสียดายตังค์เลยค่ะ หลักสิบทั้งนั้นเลยค่ะ แม่ค้าก็หน้าสด หน้าสดแบบกลับมาจากราชบุรี ของ ของมาส่งรอละ ก็ต้องรีบกลับมาเช็คของ แล้วก็จะมีระหว่างเช็คของไปก็จะมีตัวเล็กคอยเข้ามาป่วนเป็นพักๆค่ะ แวบๆมาแวบๆพ่อเขาก็พยายาม entertain แบบ นั่นนั่นมาแล้วนี่ไงนี่ไงก็จะประมาณเนี้ยค่ะจะมาแจมแจมแม่นิดๆหน่อยๆ ขายนี่แบบไม่ได้หวังกำไรเลยแต่หวังอยากแบบ มีช่องอะค่ะมีช่องที่แบบว่าผู้ติดตามเยอะๆเพราะว่าถ้าผู้ติดตามเยอะแล้วอะทีเนี้ยเราจะทำอะไรขายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นละ เพราะว่าปกติวันๆเราก็อยู่แต่กับโทรศัพท์ ดูอันนู้นดูอันนี้เขี่ยไปเขี่ยมา เราก็มาคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่หารายได้จากโซเชียล ดีกว่าเราเอาเวลาไป ทำไร้สาระ อันนี้ก็จะเป็นชุดชุดเซ็ตขายาวค่ะ ผ้านิ่มมากเลยนะคะ ตัวเนี้ย ลายก็สวย สีก็สวยค่ะ เมื่อตัวเมื่อกี้เนี่ย ชุดเซ็ตขายาวสั่งมาไม่เยอะค่ะ เอามาลองขายดู กลัวขายไม่ออก ส่วนใหญ่จะเป็นเซ็ตขาสั้นจะเยอะแม่ค้าสั่งมา จริงๆขาสั้นขายาวต่างกัน ไม่เยอะเท่าไหร่นะราคารับมา ดูเพลินไหมคะ น่าปวดหัวไหม เช็คไม่ตรงสักทีเกือบชั่วโมง เพราะว่าบางทีอ่ะ ผ้ามันคล้ายๆกันค่ะ มันจะต่างแค่แบบลายนิดหน่อย แต่ราคาก็ไม่ได้ราคาเดียวกันนะคะ ก็เลยต้องเช็คว่าเอ๊ะเราได้ของอ่ะ ตรงตามที่สั่งไปหรือเปล่า ก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เช็คไปงงไป ร่วมชั่วโมงค่ะ อันนี้พูดตรงๆ ช่วงนี้แม่ก็ไม่มีเวลาลงคลิปค่ะ เพราะว่าทำงานประจำค่อนข้างแบบ มีหลายเรื่องให้เครียดเลยไม่มีเวลาทำทำคลิปหรือไม่มีเวลาแบบ ถ่ายคลิป